ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ นะฮะอย่าลืมนะฮะมาติดเมื่อยนะฮะท่าน
ใน destination ที่ กลุ่ม sport lover ชอบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปั่นจักรยานหรือการเล่นเซิร์ฟที่เป็นจุดนักเซิร์ฟที่ชอบที่จะมาเล่นเนี้ยไม่ว่าจะเป็นที่หาดเมมโมรี่นะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ
กับผมนายรชัยกิติพรหมวงศ์นายกสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดพังงา ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬาและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นอย่างสูงครับ ที่ระดับโลกนะครับ คือรายการเลอแท็บบายเตอร์ฟองซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดพังงาทั้งสามครั้ง ซึ่งได้มูลค่าทางเศรษฐกิจของจังหวัดพังงาอย่างสูงนะครับ ซึ่งในการจัดการแข่งยุต่างๆนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด เก้า รุ่น มีผู้สมัครเข้าร่วมจำนวน สองร้อย คน ซึ่งในการเตรียมงานและการจัดการแข่งขันได้รับความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากหลายฝ่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งในกับผมในนามของคณะกรรมการจึงขอ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผม ได้รับมอบหมายจากท่านเอกรัฐหลีเสนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ให้มาเป็นประธานในการแข่งขัน จักรยานทางไกลทัวร์ออฟพังงาประจำปี สองห้าหกหก ในวันนี้นะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องจากว่าการครับเงินที่จะต้องไปเสียให้กับค่าซื้อยารักษาความดัน รักษาโรคเบาหวาน นะครับ รักษาโรคหัวใจ เราก็แข่งขันจักรยานทางไกลทัวร์ออฟพังงาครั้งที่แปดณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ของอะไรนะฮะให้ขออนุญาตจาก marshal แต่ละชุดนะครับ นะฮะไม่ฉะนั้นแล้วท่านจะโดน disqualify นะครับไปแล้วก็ยังเยอะฮะ เรามีรุ่น A รุ่น B รุ่น C รุ่น D รุ่น F นะการนะฮะเรามีกฎกติกาแล้วจะได้ไม่มีปัญหากัน ครับเรื่องความปลอดภัยทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ เห็นไหมฮะมาเยอะ ครับเราปล่อยรุ่น A รุ่น B รุ่น C ไม่ถามนะฮะไม่มีใครถามนะฮะแต่มารุ่นนี้อนุญาตในการแข่งขัน ครับจุดให้น้ำก็มีชุดสอง หนึ่ง สอง หนึ่งครับ ชุดนี้เยอะครับเยอะ อ่าหกสิบขึ้นนะฮะพร้อมอยู่สิบแปดอีกสองท่านนะฮะ ไปด้วย อ่าทีนี้รุ่น นะฮะ ปั่นตามผู้ชายนะ ที่สามนะครับสันติชัยหมัดแสละนะครับ และอันดับที่หนึ่งนะครับอำนาจยศวสุวิทย์จากอู่สุพลภูเก็ตครับ สามสิบถึงสามสิบเก้า ภูเก็ต อันดับที่สามสมพศลอย ประกาศนะครับ อันนี้อะไรนาฬิกาเปล่าหรือว่าเขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูก ครับสองร้อยนะฮะ